ค่ะก็ตอนนี้นะคะมีตัวเทคโนโลยีการรักษาสิวตัวใหม่นะคะ เรียกว่า Meso Air-Acne นั่นเองค่ะ เป็นยังไงนะคะ ก็คือเป็นนวัตกรรมการใช้สเต็มเซลล์นะคะ จากประเทศสเปนมาใช้ในเรื่องของการรักษาสิว ซึ่งตรงนี้นะคะจะแตกต่างเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ยารักษาสิวทั่วไปแน่นอนนะคะ มันเป็นถึงนวัตกรรมในการใช้การรักษาแบบลงลึกถึงระดับเซลล์นั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้ช่วยอะไรนะคะ หลักๆเลยก็คือทำให้โครงสร้างหน้านะคะของเรานะคะ แข็งแรงขึ้น เพราะว่ามันไปช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับหน้าของเรานั่นเองค่ะ ถ้าเซลล์ของเราดีเซลล์ของเราแข็งแรง เพราะฉะนั้นการกลับมาเป็นสิวเนี่ยค่ะก็จะน้อยลงนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับการรักษาที่ต้นเหตุเลยนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะตัวนี้นะคะใครที่แพ้ง่าย ผิวแพ้ง่าย ผิวแดงง่ายนะคะ ผิวเป็นเม็ดเล็กขึ้นผดบ่อยๆนะคะ แนะนำเลยค่ะว่าต้องมาเสริมภูมิต้านทานโดยการพ่นตัว Meso Air-Acne นะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวคุณเนี่ยค่ะแพ้ได้น้อยลงนะคะ การเป็นพวกสิวผด สิวแพ้ต่างๆ แพ้แดดหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็จะดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
อ่ะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะหนึ่งครั้งนะคะเหลือเพียง
มีโปรอยู่นะคะ
หกพันห้าร้อย บาทนะคะพิเศษ สาม ครั้งเหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็แถมตัวเซรั่ม ดี เอ็น เอ ให้ลูกค้ากลับไปใช้ที่บ้านด้วยนะคะ
ปกติสเต็มเซลล์เนี่ยจะราคาค่อนข้างแพงมากๆเลยนะคะแล้วอันนี้ไม่ต้องฉีดด้วยนะคะสามครั้งแค่
แพงใช่ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้ทั่วหน้าเลยนะคะโอ
ใช่ค่ะ
เป็นเครื่องพ่น
เคค่ะอันนี้ก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่ๆของทางสยามคลินิกใช่ไหมคะอาจารย์เอม
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เกิดสมมุติว่าใครที่มีปัญหาเรื่องสิวสเตียรอยด์ใช่ไหมคะก็มาหาเราได้นะคะของเราจะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวไหมสกินรีจูค่ะ เป็นการร้อยไหมรักษาสิวค่ะ
ค่ะ
ก็อันนี้ไม่ใช่ไหมในการยกหน้านะคะ เป็นการที่ตัวไหมเนี่ยมันจะเคลือบตัวยานั่นเอง ก็ทำให้ใครที่แบบเป็นสารพิษติดเป็นสิวสเตียรอยด์นะคะ มีพิษสารพิษอยู่ข้างในตัวนี้ก็จะไปขับออกมาได้ค่ะ
โอเคก็คือว่าน้องๆเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะคะที่รู้ตัวว่าเคยใช้ครีมในอินเทอร์เน็ตผิวติดสารพิษสารฟอกขาวหรือสารสเตียรอยด์เนี่ยก็ลองเข้ามาปรึกษากับเราดูนะคะเราใช้เส้นไหมในการรักษาสิวแต่ไม่ใช่ไหมยกหน้าใช่ไหมคะเป็นไหมยาที่สำหรับรักษาสิวติดสารพิษโดยเฉพาะเลยนะคะใน
ใช่ค่ะ ผิวสารพิษต่างๆ ไม่ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ภูเก็ตก็คือใช้ของแท้ก็คือมีแค่ที่เราที่เดียวนะคะแต่ถ้ากรุง่เทพก็จะมีหลายที่แล้วเหมือนกันนะคะ
ใช
ค่ะ
โอเคแล้วก็เรายังมีโปรแกรมพื้นฐานอีกสองโปรแกรมนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายให้ฟังค่ะ
ได้ค่ะ ก็เป็นพื้นฐานค่ะ ก็เรียก Acne โปรแกรมหนึ่งกับ Acne โปรแกรมสองนี่เอง Acne โปรแกรมหนึ่งก็ใครที่เป็นสิวอุดตันนะคะสิวผดนะคะ เล็กๆน้อยๆ ก็มาเลือกเป็น Acne โปรแกรมหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้คุณได้การกำจัดสิวแบบถูกต้องนั่นเองนะคะ บางคนชอบไปกดสิวเองอะไรพวกนี้ก็ทำให้การเป็นสิวเกิดการอักเสบมากขึ้น อันนี้ก็แนะนำว่ามาเป็น Acne โปรแกรมหนึ่งนะคะ หรือแล้วก็แต่ถ้าใครก็ตามนะคะ เป็นสิวอักเสบที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ หรือว่ามีรอยดำจากสิวร่วมด้วย อันนี้อาจารย์ก็จะแนะนำให้เป็น Acne โปรแกรมสองนั่นเองนะคะ ซึ่งจะแตกต่างตรงที่ว่ามีเลเซอร์เข้ามาด้วยนะคะ ก็จะเป็น light laser นะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้รอยดำนะคะ หรือว่าผิวที่เป็นสิวอักเสบจำนวนมากเนี่ยแห้งลงได้เร็วนั่นเองค่ะ
ลูกค้าคนไหนสนใจโทรเลยค่ะ ศูนย์ แปด แปด สี่ สี่ แปด หก เจ็ด หนึ่ง แปด นะคะ